สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้จะ สอนเกี่ยวกับการลงโปรแกรม PyCharm นะครับ ซึ่งเป็น IDE นะ IDE เนี่ยเอาไว้พัฒนาโค้ดนะครับ ก็เหมือน Notepad++ นะครับ หรือว่า Notepad อะไรพวกนี้มันจะ Notepad++ เนี่ยเราจะสามารถที่จะ เซฟได้หลาย format แล้วทีนี้มันก็เวลาเราพิมพ์อะไรไปนิดนึง มันก็สามารถที่จะ มี Intelligent Key ให้เรานะฮะ ทีนี้ เราสามารถ ที่จะ ปรับแต่งนะครับโค้ดของเราได้ง่ายนะใน IDE ใน PyCharm นะหรือใครจะถนัดพวก Anaconda นะใช้ Spyder เองก็ได้นะ แต่นี้ในที่นี้เราใช้ PyCharm นะครับ เดี๋ยวเราลอง search นะฮะว่า PyCharm ยังไงนะ PyCharm ดาวน์โหลด นี้เรากดดาวน์โหลด PyCharm พิมพ์ PyCharm ไปแล้วก็ดาวน์โหลดใน Google นะ ก็ไม่ได้เสียเวลามากตรงนี้ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับดาวน์โหลดตรงนี้ ดาวน์โหลดตรงนี้ เนี่ยเป็น community นะครับมันจะเป็นเราดาวน์โหลดแบบ community คือผมดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้วล่ะนะ ไปดูว่าอยู่ที่ไหนนะครับ นี่ดาวน์โหลดเรียบร้อยละ300 กว่าเมกนะครับ300 กว่าเมก300 กว่าเมก ทีนี้ เราก็ double click นะฮะ เราก็ double click แล้วก็ run เอา already install นะครับผม install อยู่ละ โอเค แต่ผมได้ capture หน้าจอนะฮะว่า ลงไปละนะครับลงไปละ โอเค ตรงนี้นะ นี่ถ้ากด double click เมื่อกี้นะฮะ ก็จะสามารถที่จะเราก็เลือก นะครับโฟลเดอร์ได้นะฮะ มันก็อยู่ใน Program Files JetBrains JetBrains ตรงนี้นะฮะ แล้วจากนั้นเรา ก็เป็นหน้าจอนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นก็เราก็กด next ไป พอ next ปุ๊บ เราก็จะมาอีกอันนึงเป็น ในเรื่องของ option ทีนี้ option ตรงนี้ไม่ติ๊กอะไรเลยนะฮะ แล้วก็ next ไป พอ next ไปมันก็จะ install นะครับ มันจะนานรอนานหน่อยตรงนี้นะ พอมันเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะบอกว่ามาถึงตรงนี้ถึงหน้า customize pycharm เนี่ยจะเอาแบบไหนนะ ก็แล้วแต่ชอบก็จะเอา Dracula หรือว่าจะเอา Light นะครับ ก็ได้ก็แล้วแต่ แล้วมาถึงตรงนี้ก็ให้ปิดโปรแกรมไปก่อนนะครับ เพราะเราจะกลับมาใช้ใหม่อีกทีนะ กลับมาใช้ใหม่อีกทีในตอนที่เราเขียนโค้ดเชื่อม เขียนปลั๊กอินเรียบร้อยจาก Q Design แล้วเรา compile แล้วก็ deploy เรียบร้อยแล้วนะฮะเราต้องการจะปรับแก้อะไรพวกนี้ เราก็จะเป็นกระบวนการไปกลับนะไปกลับ ในการ compile กับ deploy นะครับ เมื่อเราแก้โค้ดใน PyCharm ปุ๊บเราก็จะต้องไป compile แล้วก็ deploy ทุกครั้งใน command prompt นะครับ ใน Windows ของเรานะฮะ ใน command prompt ของเรานะครับ หลังจากนั้นเราถึงจะไปเปิดใน QGIS ได้นะฮะเดี๋ยว ลองดูนะฮะ โอเค นะครับ พอเราลงเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นในรูปนี้นะครับเป็นอย่างเงี้ยนะ นี่ก็คือหน้าตาของ PyCharm นะครับ PyCharm อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์นะครับเป็นโปรเจกต์ของเรานะครับโปรเจกต์ของเรา แล้วมันก็จะมีไฟล์อย่างเงี้ยนะฮะ เราสามารถดูใน Terminal ได้นะครับดู Terminal ตรงนี้ได้นะครับ Console ก็ดูได้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะ save ได้นะครับ โอเคจะประมาณนี้นะฮะหน้าตาแล้วเราก็จะแก้โค้ดนะครับเราจะแก้โค้ด แต่โค้ดเนี่ยเรา อาจจะยกตัวอย่างนะอันนี้เป็นโฟลเดอร์เนี่ยนะครับนี่เป็นโฟลเดอร์ที่เราสร้างปลั๊กอินขึ้นมา แต่ทีเนี้ย มันจะมีโค้ดตรงนี้เป็น initial code นะครับก็โค้ดตั้งต้นจะเป็นตัวที่จะเปิด dialog นะครับควบคุมการเปิดแล้วก็มี dialog plugin มี plugin ตรงนี้แล้วก็มี dialog นะครับที่ dialog ตัวนี้มันก็จะไปเรียก user interface นะครับ ที่เราออกแบบไว้ มาทำมาควบคุมนะครับ แต่ main code จริงๆก็อยู่ที่ main code อยู่ตรงนี้นะครับว่า plugin ไอตัว plugin เนี่ย ในส่วนของ plugin เนี่ยนะว่า เราจะพิมพ์อะไรเข้าไปนะครับถ้าเราพิมพ์อะไรเข้าไปตรงนี้แล้วก็มันเวลามันรันเนี่ยมันก็จะเรียกใช้โค้ดตรงนี้นะครับใน QGIS เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับเป็น step โอเค คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ